ถ้ามีคนบอกว่าเราเลิกกับคนที่มันไปเล่นชู้นอกใจแล้วก็ออกไปจากชีวิตเราแล้วนะครับไอ้คนคนนี้มันพยายามจะกลับมาติดต่อ inbox สื่อสารทุกสิ่งอย่างกับเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถามว่าไอ้คนคนนี้เขายังรักเราอยู่ไหมนะครับ <laughs> กรุณาหัวเราะให้มันดัง ๆ นะครับ แล้วก็คิดไปเลยนะครับว่า คนเหล่านี้มันกำลังจะมาดูว่าควายที่มันขังไว้ในคอกเนี่ยที่ล่ามไว้เนี่ย มันยังอยู่ในคอกเดิมหรือเปล่านะครับ มันไม่ได้คิดหรอกครับว่าห่วงหาอาทรหรืออยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ อยากจะมาดีด้วย คุณอาจจะเป็นคนเดียวนะครับ ที่เชื่อมัน เพราะว่าในชีวิตมันแล้วเนี่ยมันไปตามโกหกคนอื่นไปทั่ว ทั่วบ้านทั่วเมืองเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มีคนไม่มีความชอบธรรมในความเชื่อถือแล้วเนี่ย มันก็เลยจะกลับมาหาใครสักคนหนึ่งที่เชื่อถือมันได้นะครับจำไว้ให้ดีนะครับ เราเป็นคนครับเราไม่ใช่เป็นควาย เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าให้ใครมาต้องเช็คสถานะว่าเรายังอยู่ในคอกหรือเปล่านะครับ ฝากไว้ให้คิด